สวัสดีครับ สวัสดีครับผมบอยนะครับ สวัสดีกันตอนเช้านะครับวันนี้นะครับที่มาไลฟ์พูดคุยกันนะครับ ก็คือวันนี้วันจัดส่งสินค้านะครับ วันจัดส่งสินค้าของ ทาง บริษัทเรานะครับ ก็คือ รอบจัดส่งนะครับ วันนี้ก็คือจัดส่งตามปกตินะครับ ก็คือจัดส่งรอบทุกจันทร์พุธศุกร์นะครับ จันทร์พุธศุกร์ตัดรอบส่ง 10 โมงเช้านะครับ 10 โมงเช้าเท่านั้นนะครับ แต่วันนี้นะครับมีพิเศษที่ผมแจ้งผ่านไปทาง ไลน์ร้านค้าเรานะครับ เพราะว่าระบบ banking หรือระบบการโอนทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ทางมือถือเนี่ย มันมีปัญหานะครับ บางแบงค์นะครับ บางแบงค์มีปัญหานะครับ มันไม่สามารถโอนได้นะครับผมก็เป็นนะครับพอดีจะจ่ายค่าสินค้าค่าบริการต่างๆ ก็ไม่สามารถโอนได้นะครับ เราก็เข้าใจนะครับลูกค้าของเรานะครับ ก็วันนี้ขยายเวลานะครับ ขยายเวลาการตัดรอบส่งนะครับ เป็น 11 โมงเช้านะครับ เป็นรอบ 11 โมงเช้านะครับ ก็ลูกค้าที่สั่งจองกันไว้นะครับสำหรับใครที่สั่งจองสินค้าเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือชำระเงินเข้ามาเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็คือวันนี้นะครับ รอบจัดส่งปกตินะครับ เราจัดส่งให้ท่านปกตินะครับ ที่เป็นขนส่งด่วนก็จะถึงภายในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ส่งแล้วก็ของสินค้าเนี่ยถึงท่านพรุ่งนี้นะครับ ส่วนลูกค้านะครับที่ ท่านนะครับสั่งซื้อแล้วก็ในส่วนของส่ง ที่เป็นขนส่งธรรมดานะครับ ก็ ธรรมดาเราก็จัดส่งวันนี้นะครับ แต่ของจะถึงท่านอาจจะอีก 2-3 วันในวัน ในรอบส่งของขนส่งนั้นๆนะครับ พอดี สุนัขที่บ้านหลุดนะครับ <laughs> สุนัขที่บ้านหลุดไปนะครับ ก็ เดี๋ยว ก็กลับมานะครับพอดี กระตุกโซ่ขาดเลยนะครับ <laughs> พอดีแรงเยอะนะครับ สุนัขที่บ้านหมาที่บ้านเลี้ยงไว้นะครับอ่ะก็ นี่นะครับก็ อย่างที่เราแจ้งนะครับ วันนี้นะครับเป็นรอบจัดส่งสินค้านะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ หรือที่เป็นลูกค้าใหม่นะครับ สนใจที่จะสั่งสินค้ากันก็สามารถที่จะสั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับ ติดต่อนะครับ สั่งซื้อเข้ามาที่ เบอร์ 086 นะครับ 3660157 นะครับ เป็นเบอร์ผมนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย หรือนะครับที่สนใจแล้ว จะสั่งซื้อนะครับ จะเข้าไปในไลน์ร้านค้าของเรานะครับ ก็คือ Line @fishyboy นะครับ ตรงนั้นก็สามารถสั่งซื้อเข้าไปในนั้นได้เลยนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่เขาคอยตอบนะครับ คอยตอบคำถามนะครับ หรือ ติดต่อสั่งซื้อกันนะครับ ก็สามารถที่จะทำในช่องทางนั้นได้เลยนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะส่งข้อมูลอะไรต่างๆ ให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรทราคานะครับ ชนิดสินค้าอะไรต่างๆ หรือลูกค้าอยากทราบข้อมูล อะไรนะครับ ข้อมูล ประเภทไหนนะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามเข้าไปได้นะครับ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เขาตอบให้นะครับ แต่บางทีอาจจะตอบล่าช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าลูกค้านะครับทักกันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ หลายท่านนะก็ทยอยตอบกันนะครับ ตอบกัน เราใช้คนในการตอบนะครับ ไม่ใช่ ใช้บอทนะครับใช้ AI ในการตอบไม่ใช่นะครับ ใช้คนตอบนะครับ โอเค นะครับ ก็แจ้งลูกค้าไว้นะครับว่าวันนี้นะครับช่วงเช้าเนี่ยรู้สึกว่าจะมีปัญหาในเรื่องของการโอนเงินกันนะครับ ก็มีลูกค้าหลายเจ้าอยู่นะครับ ที่ทักเข้ามากลัวที่จะไม่ ได้สินค้าทันในรอบตัดรอบส่งนะครับ ปกติคือเราตัดรอบ 10 โมงเช้านะครับลูกค้าก็ทักเข้ามาว่ากลัวจะโอนเงินไม่ทัน เพราะว่าระบบมันมีปัญหานะครับไอ้ตรงนี้เราเข้าใจนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เราเข้าใจนะ เพราะว่าของเราก็เป็นนะครับพอดีเราจะจ่ายค่าสินค้าค่าบริการอยู่นะครับ ก็มีปัญหาเหมือนกันในการโอน แต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยช่วงเช้าเลยเนี่ยผมโอน ช่วงประมาณน่าจะประมาณสักช่วง7โมง7โมงกว่าเนี่ยผมยังมีการโอนทำธุรกรรมผ่าน internet banking นะครับ ก็ ไม่มีปัญหานะครับ จะมีปัญหาช่วงประมาณช่วงเกือบ8โมงเช้ามั้งฮะก็ถึงปัจจุบันนี้ก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ หรือใครใช้ได้แล้วนะครับ ก็แจ้งเข้ามาให้ทราบนิดนึงนะครับ หรือลูกค้าท่านใดที่ใช้ได้แล้วก็โอนได้เลยนะครับ เรารออยู่นะครับ รอเงินท่านโอนมานะครับ โอนให้เรียบร้อยนะครับ โอนให้เรียบร้อยส่งสลิปนะครับ ชื่อที่อยู่นะครับ แล้วก็เบอร์ติดต่อเข้ามา ส่งเข้ามาในไลน์ร้านค้าของเราก็คือ Line @fishyboy เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับ ที่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ลูกค้าจะได้ โอนเข้ามา ถูกต้องนะครับ นะครับผมขึ้นไว้ให้นะครับ ก็คือติดต่อสั่งซื้อนะครับ ได้ที่เบอร์ 086 366 0157 นะครับ หรือไลน์ร้านค้าของเรานะครับ เป็น Line ID ร้านค้าของเราก็คือ Line @fishyboy นะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ สอบถามสั่งซื้อนะครับ หรือว่า จะ ติดต่อนะครับ ไม่ใช่เฉพาะข้าวเกรียบนะครับ สินค้าชนิดอื่นๆของเราก็มีนะครับ ท่านสามารถสอบถามแล้วก็ทักเข้าไปที่ไลน์ร้านค้าของเราได้เลย เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เขาคอยตอบคอยบริการท่านนะครับ โอเคครับสำหรับเช้านี้ก็ขอให้มีความสุขนะครับสำหรับเช้าวันพุธนะครับ กันทุกคนนะครับสำหรับใครที่ค้าขายนะครับ ก็วันนี้ขอให้ขายดิบขายดีค้าขายร่ำรวยกันนะครับ ทุกคนโอเคครับผม ถ้าสนใจนะครับอย่าลืมนะครับ ติดต่อสั่งซื้อที่ 0863660157 หรือไลน์ร้านค้าของเรานะครับ ไลน์แอด Fishy Boy นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ